색, 별.
วันนี้ฟี่ก็จะมารีวิวรองพื้นนะคะ ที่บอกเลยว่าปีที่แล้วนะคุชชั่นของยี่ห้อเนี้ยดังมากๆเลยนะคะ คือเป็นกระแสสุดๆเลย เพราะมันมีความแบบน่ารักแล้วก็ดูแบบทันสมัยและผลลัพธ์ก็คือแบบปังปุริเย่มากๆ ไม่ติดหน้ากากเอยรองพื้นคุชชั่นของเขานะคะ คิดว่าทุกคนน่าจะพอทราบแล้ว นั่นก็คือรองพื้น Laneige NEO Foundation Matte ค่ะ ตัวนี้ยังไม่เข้าไทยนะคะ ฟี่ได้แบบว่าซื้อมาจากร้านใน Shopee นะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาของรองพื้นตัวนี้กันค่ะ มาแล้วค่ะ รองพื้น Laneige นะคะ โอ้โห ดู sleek ไหมสวยมากเลยค่ะ นะเปิดออกมาให้ดู ก็ยังคงคอนเซปต์สีเขียวมิ้นท์มิ้นอยู่เนาะ ตัวนี้มันมีความเป็นแม่เหล็กอะ ตัวรองพื้นปาดเกลี่ยง่ายนะ ไม่ฝืดเลยอะคือถ้าฟี่ก็ใช้รองพื้นเนื้อ matte มาเยอะนะคะ ตัวนี้ถือว่าแบบเกลี่ยง่ายสุดๆ แล้วก็ไม่ได้แห้งไวขนาดนั้นนะเห็นไหมฟี่ก็ยังแบบเกลี่ยเกลี่ยปาดๆได้อยู่ก็ตบตบตบเนี่ยค่ะ โอ้ สบายผิวมาก ไม่ได้รู้สึกเหมือนแบบมีอะไรมากองค่ะ อย่างถ้าเกิดบางทีฟี่ใช้เอสเต้แต่งใช่ไหมแล้วก็แบบกองไว้ที่มืออย่างเงี้ยมันจะรู้สึกแบบแห้ง crack แต่อันนี้คือแบบ ยืดหยุ่นได้ดีค่ะเนี่ยเห็นไหมบอกเลยว่าเซตที่ฟี่ได้มาใช้คำว่าเซตนั่นหมายความว่าไม่ได้มาแค่หนึ่งค่ะ นอกจากตัวรองพื้นแล้วนะคะ ฟี่ยังได้แปรงแต่งหน้า ขนแปรงมีความแน่น ปาดง่ายเกลี่ยง่ายนะคะก็แบบนุ่มอ่ะยังไม่พอค่ะ ได้เป็นรองพื้นหลอดเล็กนี้มาด้วยค่ะ มาในราคาประมาณ 1,400 บาทนะคะ คือตัวแพคเกจจิ้งคือทำออกมาแล้วเราสามารถใส่แปรงได้เลยนะ ตัวนี้ของ Laneige นะคะ บอกเลยว่าเคลมติดทน 48 ชั่วโมง ช่วยปกปิดร่องรูขุมขน หรือว่าผิวที่มันมี texture นะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการปรับสีผิวด้วยนะคะ และเคลมเลยว่า 24 ชั่วโมงเนี่ยผิวเราจะยังดูมีความชุ่มชื้นเอาละสิ ทั้ง matte แล้วก็ยังมีความ hydrating ชุ่มชื้นอยู่นะคะ ร่วมลุ้นไปกับรองพื้นตัวนี้ถือว่าเป็นการ first impression แล้วก็รีวิวด้วยนะ มีแค่ตรงใต้ตาเท่านั้นนะคะ ที่ฟี่ใช้คอนซีลเลอร์แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะ กับหน้าค่ะ ฟี่ไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์เลยนะคะ ให้ดูได้นี่ตรงนี้นะ และเขาไม่ได้ออกมาแค่รองพื้นค่ะ เขาออกแป้งมาด้วยจ้าดา หมุนหมุนหมุนแล้วก็มีพัฟอยู่ข้างในนะคะ อันนี้ฟี่ได้แกะลองใช้แล้วเนาะ บอกเลยว่าพัฟคุณภาพดีนะ นุ่มไม่สากใช้งานได้จริงไม่กองแกงนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นตะข่ายเหมือนแบบกักไม่ให้แป้งออกมาเยอะจนเกินไป แล้วก็เนื้อเนียนละเอียดมากๆเลยค่ะ เบาสบายผิวผ่องขึ้นมานิดนึงนะคะ พี่จะแต้มรองพื้นไปตรงช่วงบริเวณที่เป็นส่วนหนาของหน้านะคะ หลังจากนั้นก็จะใช้แปรงค่ะ ปาดไปเลย พยายามเน้นส่วนที่หนาของหน้าก่อนนะคะ แล้วค่อยๆไล่เข้าไป แปรงซอกซอนได้ดีเลยนะคะ ไม่บาดหน้านะ แต่ว่าจะมีความเป็นเส้น หลังจากนั้นพี่จะลองใช้นี่นะคะ กดลงไปเลย เหมือนเป็นการเพิ่ม coverage แล้วก็ทำให้ทุกอย่างดูเรียบเนียน ค่อยๆกดนะคะ ตอนนี้จมูกของฟี่เนี่ยมีรอยแผลจากสิวนะคะ ก็จะได้ทดสอบเลยว่ามันแบบเป็นคราบน่าเกลียดไหมนะ แต่ว่าฟี่ก็พยายามบำรุงแบบไม่ให้จมูกแห้งจนเกินไปนะคะ แต่ฟี่ค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะต้องมีเกาะเป็นคราบอยู่แล้วแหละ เพราะว่าตัวนี้ก็จะช่วยแบบควบคุมความมัน แต่อย่างที่เขาเคลมไว้ด้วยว่า เป็นการควบคุมความมันที่ให้ความแบบชุ่มชื้นนะ ได้แล้วค่ะรอบแรก ลองดูผิวซูมอินใกล้ๆนะคะ ยังเห็นรอยกระรอยสิวรอยแดงอยู่นะคะ ตรงช่วงบริเวณที่เป็นแผลก็มีการ จับเกาะนิดหน่อยนะคะ ถือว่าไม่แย่นะ แล้วเราก็ใช้แปรงนะคะ ปาดไปเหมือนเดิมค่ะ เน้นส่วนที่หนาก่อน เห็นไหมว่ามันจะแบบ ทิ้งความเป็นเส้นนะ แล้วก็ค่อยๆไล่เข้ามา พยายามไล่ไปตามรูปหน้าของเรานะคะ เนี่ยจะเป็นเส้นชัดเจนเลยนะ มันแน่นอนอยู่แล้วค่ะ การปาดเนี่ย แล้วก็ใช้กับแปรงมันต้องเกิดรอยเส้นอยู่แล้ว แล้วเราต้องใช้การกดเข้ามาช่วยด้วย หลังจากนั้นพี่จะเอาฟองน้ำแบบลาเท็กซ์นะคะ มากด ทำให้รอยต่างๆหายไป ทำให้รองพื้นยึดเกาะติดกับหน้าได้ดีนะคะ ตัวนี้ใครที่แบบตอนเช้าแบบชอบตื่นมาแล้วหน้าบวมอ่ะ ใช้เทคนิคแบบการตบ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 กดกดแบบนี้ค่ะ บอกเลยว่าช่วยลดอาการหน้าบวมได้ดีมาก เรียบร้อยอ่ะ ให้ดูผิว เดี๋ยวฟี่จะลองลงซ้ำอีกสัก layer หนึ่งดี ฟี่จะใช้วิธีการลงที่มันแตกต่างกันแล้วกันเนาะ ข้างนี้ฟี่จะใช้เป็นกับแปรงแต่งหน้า ส่วนข้างนี้จะใช้คู่กับฟองน้ำลาเท็กซ์นะคะ ฟี่จะ dot ไว้เหมือนเดิมค่ะ ตึ๊ดตึ๊ด เสร็จปุ๊บฟี่จะไม่ใช้แปรงแต่งหน้าในการปาด เพราะว่าเราลงไปแล้วรอบแรกใช่ไหม แต่ฟี่จะใช้นิ้วมือค่ะ กระจายไป ให้รองพื้นมันมีความอุ่นนะคะ หลังจากนั้นนำแปรงแต่งหน้ามากดค่ะ พยายามกดเน้นจุดที่หนานะคะ เราจะไม่เข้าไปจุดที่บาง จุดที่บางเนี่ยพวกจมูกหรือว่าใต้ตรงใต้ตาอะไรเงี้ยค่ะ เราใช้คอนซีลเลอร์น่าจะดีกว่า การกดจะช่วยเพิ่ม coverage นะคะ แต่เดี๋ยววันนี้พี่จะ ใช้คอนซีลเลอร์แค่ตรงใต้ตานะคะ ตรงจมูกเนี่ย พี่จะทดสอบโดยใช้แค่รองพื้นเนาะ จากนั้นพี่ก็จะกระจายเข้ามาที่ตรงจมูกค่ะ ใช้เป็นการกดเหมือนเดิมนะคะ ก็กระจายไปช่วงที่บางแต่แบบ นิดหน่อยค่ะ ไม่ได้เน้นนะ ให้ดูผิวใกล้ๆนะคะ โดยรวมคือสวยนะ มีแค่ตรงจมูกเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันก็ยังไม่ได้จับตัวเป็นก้อนหรือว่ามันมีความกรังนะ ก็ด้วยผิวที่มันแห้งตรงนี้นะคะ ตอนแรกฟี่กะว่าจะรอให้แบบผิวดีก่อนแล้วค่อยมาถ่ายคลิป แต่ฟี่ว่า ถ่ายตอนที่ผิวมันไม่ดีนี่แหละ มันจะได้เห็นความจริงเนาะ เพราะยังไงเราก็รู้อยู่แล้วว่าส่วนที่ดีมันออกมาผลลัพธ์เป็นยังไง แล้วส่วนที่ไม่ดีเนี่ยมันจะแย่ขนาดไหนนะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็นความจริง เพราะว่าเราจะได้เหมือนแบบตัดสินใจว่าควรจะซื้อดีไหม ส่วนข้างนี้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ แต่รอบนี้ฟี่จะไม่ใช้แปรงแล้วนะคะ ใช้คู่กับฟองน้ำไปเลย ฟี่จะให้ดูผลลัพธ์นะคะ ข้างนี้เป็นตัวแทนของ ผิวสวยมากกว่านะ เพราะว่าจมูกข้างนี้จะไม่เป็นไรนะคะ ให้ดูครึ่งหน้า โอ้ มันก็ดูแมท แต่มันก็ดูแบบชุ่มฉ่ำอะเหมือนผิวแบบมันอิ่มน้ำนะคะ ข้างนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะ เนาะให้ดูทุกคนดูนะคะ อันนี้ไม่รู้สึกหนักหน้านะคะ เป็นการลง2รอบที่ไม่ได้เยอะจนเกินไป เดี๋ยวฟี่จะไปลงคอนซีลเลอร์ที่ใต้ตานะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาลงแป้งกัน โอเคค่ะ ฟี่ก็ไปลงคอนซีลเลอร์อะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รอให้รองพื้นเซ็ตตัวประมาณ 10 นาทีแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาลงแป้งกัน เอากระดาษทิชชู่มาซับเลยค่ะ ให้ดูเบื้องต้นนะคะ ที่ติดออกมาก็มีนะคะ แต่ไม่ได้เยอะมากเนาะ ส่วนสภาพผิวก็ ดู matte ขึ้นนะคะ แต่เป็นความ matte ที่แบบ matte สมัยใหม่เนาะ matte สมัยก่อนมันคือแบบ matte matte แล้วมันก็ทำให้เราดูแบบมีอายุอะค่ะ แต่อันนี้คือผิวมันยังมีความแบบ shine มีความ glow นะ ไปเรามาใช้แป้งกันเลยค่ะ พับเขาค่อนข้างนุ่มเลยนะคะ แบบพับบางอันนี่คือแบบแบนแป๊ดแล้วก็แบบว่าหยาบกร้านด้วยนะคะ อันนี้คือแบบใช้ได้จริงนะ ไม่ต้องแบบไปหยิบพับอันอื่นมาเลยค่ะ แตะแป้งมานะ ประมาณนี้นะคะ เราจะไม่โป๊ะลงไปทั้งแบบนี้นะ ไม่งั้นหน้าเป็นคราบแน่ๆค่ะ เอาฝ่ามือขึ้นมาค่ะ แล้วก็วน ให้แป้งเนี่ยติดทั่วพับอย่างสม่ำเสมอนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เน้นกดลงไปตรงบริเวณที่เรามีผิวมันนะคะ กดลงไปเลย ใช้เป็นการกดนะคะ ไม่ปาดเนาะ จมูกก็ดูด้านขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เอาที่เหลือๆเนี่ยค่ะ ลงที่ใต้ตา แล้วก็ไล่ไปเลยค่ะ หน้าผาก หน้าผากฟี่ก็ไม่ค่อยเน้นให้ matte มากนะ การลงแป้งเยอะตรงเนี้ย พอระหว่างวันมันก็จะกลายเป็นตกร่อง crack ดูแบบว่า aging เนาะ ฟี่เริ่มเห็นความแตกต่างกันนิดนึงนะ ระหว่างข้างที่ใช้ฟองน้ำด้วย แล้วก็ข้างที่ใช้แปรงอย่างเดียวนะคะ หลังจากที่ลงแป้งนะ เดี๋ยวลอง zoom in ให้ดูนะคะ ฟี่เห็นความเป็นคราบนิดนึง นี่นะ ตรงนี้นะ โดยบริเวณตรงอื่นนะคะ มีเหมือนกัน เนี่ยตรงช่วงเนี้ยส่วนเรามาเปรียบเทียบกับข้างนี้ดูนะคะ ไม่มีเลยค่ะ ก็ได้เห็นกันแล้วนะคะ หลังจากลงแป้งไปเนี่ย เห็นชัดเลยว่าเกิดคราบขึ้นนะคะ แต่ฟี่ว่ามันไม่ได้เกิดเป็นคราบจากการใช้แป้งหรอกค่ะ น่าจะเกิดจากวิธีการลงรองพื้นเนี่ยนะคะการใช้แค่แปรงแต่งหน้าอย่างเดียว มันไม่ค่อยกดให้มันติดกับผิวเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับข้างที่ใช้ฟองน้ำนะคะ ข้างนี้จะแบบเป็นผิว second skin สวยมากกว่าเนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูระหว่างวันละกันค่ะว่ามันจะแบบจะดีกว่านี้ไหม จะแย่กว่านี้ไหมนะคะ ฟี่ก็ไปแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ finish look วันนี้ก็ส้มๆง่ายๆนะคะ everyday look เนาะ เดี๋ยวให้ดูงานผิวกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ฟี่ไม่ได้ลงพวกแป้ง finish อะไรเลยนะ ก็จะมีแค่ลงปัดแก้มเฉยๆนะคะ แล้วก็ shading contour ให้หน้าดูมีมิติเท่านั้นเองนะคะ แป้งงานผิวทุกอย่างก็ใช้ตัว Laneige หมดเลยนะคะ อย่างที่สังเกตเห็นนะคะ ฟี่ไม่ได้ต้องการการปกปิดที่จมูกแบบโอ้โห 100% นะ บางคนนะคะก็คือแบบพยายามโบกโบกโบกไปใช่ไหม พี่จะบอกเลยว่าการที่ผิวของเรามีปัญหาไม่ว่าจะเป็นแห้งสิวอะไรพวกนี้ค่ะ เป็นขุยๆอะถ้ายิ่งเอาผลิตภัณฑ์ไปลงเยอะๆเลยนะคะ ตอนแรกๆมันก็จะดูโอเค มันก็จะดูสวยค่ะ แต่พอผ่านไประหว่างวันนะคะ บอกเลยว่ามันจะแบบดู cakey ดูเละ ยิ่งเดี๋ยวนี้เราใส่หน้ากากใช่ไหมมันก็จะไปเสียดสีถูกันนะคะ มันจะยิ่งทำให้เด่นชัดทุกครั้งที่เราเปิดหน้ากากออกมานะ เพราะฉะนั้นพี่คิดว่าการลงบางๆปิดสักประมาณ 20% นะคะ ดีกว่าการที่เราพยายามตั้งใจปิดเยอะพอถึงระหว่างวันมันก็ดูไม่สวยแล้วนะคะ เดี๋ยวฟี่ให้ดูงานผิวใกล้ๆนะ ตรงฝั่งนี้นะคะที่เราใช้แปรงอย่างเดียวอย่างที่ฟี่บอกไปมันจะมีความแบบเป็นคราบขึ้นมานิดนึงนะ แต่ยังพอดูแบบแสงธรรมชาติอะก็ถือว่าไม่แย่ค่ะ แต่ถ้าเกิดเราแบบดูแสงขาวแล้วก็จ้องกระจกใกล้ๆนะ มันก็จะดูแบบ เป็นคราบนิดนึงนะคะ ส่วนข้างนี้ที่ใช้ ฟองน้ำลงนะ ควบคู่กับแปรงคือแบบผิวสวยมากคือดีมากอะมันแบบ ให้ความรู้สึก matte ในยุค 2021 จริงๆอะค่ะ เป็นงานผิวไม่ฉ่ำเยิ้มจนเกินไป ไม่ดูแห้งจนเกินไปนะคะ อย่างที่ทราบกันผิวฟี่เป็นผิวผสมค่อนไปทางแห้งนะคะ แต่ก็จะแบบแปรเปลี่ยนไปตามอากาศอะคือถ้าวันนั้นร้อนอะตรงช่วง T-zone อะไรพวกนี้ก็จะมีความแบบมันขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ ส่วนถ้าวันไหนที่แบบไปอยู่ในที่ที่แห้งอยู่ห้องแอร์นานๆเนี่ยผิวก็จะกลายเป็นขาดน้ำแห้งไปซะงั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะฟี่ก็จะไปสมบุกสมบันทีเดียวค่ะ ตอนนี้ฟี่แต่งหน้าตอน 11:39 นะคะ วันนี้ก็จะเจออะไรหลายๆอย่างเลยค่ะ ฟี่จะพาลูกหมาของฟี่เนี่ยนะคะ ไปว่ายน้ำเนาะ น้องแฮปปี้นะคะ เดี๋ยวฟี่ก็จะมีคลิปเล็กๆน้อยๆให้ดูด้วยนะ เป็นการว่ายน้ำครั้งแรกของเขาเนาะ ก็คิดว่าน่าจะจนถึงค่ำเลยทีเดียวก็จะพยายามถ่ายรูปแล้วก็วิดีโออัปเดตผิวเรื่อยๆเลยนะคะ ว่ามันจะอยู่ทนอยู่ติดอยู่นานไหม เรามาเช็คหน้ากันสักรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 12 ไม่ได้มีการซับหน้าอะไรเลยนะคะ มีแค่การเติมสีปากอย่างเดียวทุกอย่างก็ยังดูสดชื่นสดใสอยู่นะคะ หน้าไม่ drop เลยนะ ยังดูผ่องสว่างอยู่ ข้างนี้เนาะที่เราใช้แปรงแต่งหน้าอย่างเดียวนะคะ มีรูขุมขนขึ้นมานิดนึงดูเป็นคราบ คือจริงๆมันเป็นคราบตั้งแต่ตอนที่แบบ เริ่มแต่งใหม่ๆแล้วอะมันไม่เกาะผิวนะคะ ส่วนข้างนี้คือแบบ เนียนกริบสวย จมูกยังติดทนอยู่นะคะ เห็นไหมอย่างที่ฟี่บอกว่าถ้าเราแบบไม่ลงอะไรไปเยอะๆอะจมูกมันก็จะอยู่แค่นี้ค่ะ มันไม่แย่ไปกว่านี้นะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ฟี่ก็กำลังจะพาน้องหมาไปว่ายน้ำนะคะ วันนี้เป็นวันน้องหมาด้วย ขออภัยนะคะ อาจจะมีสั่นบ้าง ตอนนี้สภาพผิวของเรานะ ไม่ได้มีการทัชอัพ ไม่ได้มีการเติมอะไรเลยนะคะ ก็มีความมันขึ้นมานะ จะเรียกว่ามันไหมอะ มันโกลว์อะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะ จริงๆฟี่ว่า ถ้าไม่ใช่แสงไฟในรถมันดูโอเคกว่านี้นะ มันดูแบบว่า แสงมันมืดมนเหลือเกิน เพราะว่าข้างนอกก็ฝนจะตกนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงเย็นนะ สภาพผิวก็ยังได้อยู่นะ ตรงจมูกก็ไม่เยินไปกว่าตอนแรกเนาะ ไว้เดี๋ยวจะมาอัปเดตสภาพผิวให้ดูเรื่อยๆนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเลยค่ะพี่ ตอนนี้ฟี่ก็มาถึงร้านน้องหมาแล้วนะคะ ก็มีแสงธรรมชาติอยู่ก็เลยมารีวิวให้ทุกคนดูนะ โดยรวม ยังโอเคมากๆเลยล่ะ ฟี่ไม่ได้เปิดโหมดอะไรเลยนะคะ ก็แค่ถ่ายรูปปกติเนาะ ตอนนี้ฟี่อยู่ในรถนะคะ แล้วก็อยู่กับแฮปปี้นะคะก่อนที่แฮปปี้จะอาละวาดนะคะ ให้ดูผิวกันก่อน นี่คือแบบอยู่ในรถนะ แล้วแบบแสงคือแย่มากก็เลยใช้ไฟฉายมือถือนะคะส่องมา ดูสภาพผิวนะ เอ้ยโอเคนะ แทบจะไม่มีตรงไหนหลุดเลยนะ ผิวยังสวยอยู่เลยค่ะ ไว้เดี๋ยวกลับบ้านยังไงฟี่มารีวิวให้ดูรอบสุดท้ายอีกทีนึงนะคะ
เป็นยังไงบ้างกับผลลัพธ์คะนี่คือ real สุดๆเลยนะ ไม่มีการ touch up ไม่มีการเติมแป้งอะไรนะคะ ปากก็ไม่ได้ทาเพิ่งกินข้าวเสร็จนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา ทุ่มครึ่งนะคะน้องก็ผ่านมาประมาณ 7-8 ชั่วโมงแหละ ให้ดูสภาพผิวกันค่ะ โดยรวมก่อนเนาะโฟกัสไหมนะโฟกัสนะคะ เห็นไหมข้างนี้นะคะ จริงๆฟี่เป็นคนที่รูขุมขนไม่ได้ใหญ่นะ แต่ว่าตั้งแต่ต้นข้างนี้เนี่ยเราเห็นเลยว่ามันเป็นคราบขึ้นมานะคะ เราใช้เหมือนแบบจากตัวแปรงอะในการกดทับนะคะ ให้มันเหมือนแบบไม่ทิ้งรอยแปรงเนาะ มันก็เหมือนเป็นการเติมเนื้อรองพื้นเข้าไปอีกนิดนึงอะนะ มันก็จะมีความแบบเนี่ยตรงเนี้ย ขึ้นมา และเรามาลองดูกันอีกข้างนึงนะคะ อีกข้างนึงใช้ฟองน้ำในการกดทับในการเกลี่ยนะ รูขุมขนคือน้อยกว่ามาก แล้วก็ดูเรียบเนียนสวยเลยนะคะ แต่สิ่งที่ทุกคนเห็นไหมคะ คือมีความแบบว่า glow ชัดเจนเลยนะ แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดเมือก เพราะว่าอย่างที่ฟี่บอกว่าผิวฟี่ก็ค่อนข้างเป็นผิวผสม แต่ค่อนไปทางแห้ง แต่พอดีว่ามันร้อนชื้นแล้วก็ใส่หน้ากากนะ แต่เท่าที่ดูนะคะ เท่าที่ดูฟี่ขอหยิบกระจกขึ้นมาดู คือรองพื้นยังติดได้ดีมาก ตรงจมูกตรงจมูกก็ไม่ถึงกับ หายไปหรือแบบเวอร์วังนะคะ ตรงนี้ก็มีความแดงขึ้นระหว่างวัน เพราะว่าเสียดสีกับหน้ากากนะคะ ที่แบบใส่ตลอด ถ้าถามฟี่ว่าตรงกับคำเคลม 48 ชั่วโมงไหม เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างคะนะคือตอนนี้มันก็ยังติดทนอยู่นะ แต่เขามีความแบบฉ่ำ glow ทีนี้ฟี่หยิบทิชชู่ขึ้นมาค่ะ ฟี่จะลองซับหน้าให้ดูนะ แต่อย่างที่ฟี่ทำวันนี้ก็คือฟี่ไม่ได้มีการ touch up หน้า ซึ่งฟี่บอกเลยนะคะว่าเราควรจะ touch up หน้าคือด้วยแบบมันอาจจะไม่ต้องลงแป้งก็ได้แต่อย่างน้อยๆก็คือเหมือนแบบฉีดสเปรย์น้ำแร่ซับกระดาษทิชชู่เอาความมันออกไป ส่วนตัวฟี่ไม่แนะนำให้ใช้กระดาษซับหน้ามันนะคะ เพราะว่ามันจะดึงเอาแป้งรองพื้นที่แบบจำเป็นสวยๆอ่ะหลุดออกนะ ให้ใช้กระดาษทิชชู่ดีกว่าค่ะ แล้วบางคนก็คือแบบเสพติดการที่เหมือนแบบใช้กระดาษซับมันแบบเอาให้หมดเอาให้หมด ตอนแรกมันก็ดูแห้งดู matte ดูสวยค่ะ แต่พอเวลาผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงนึงค่ะ ร่างกายเราฉลาด อ้าว หน้าไม่มีความมันไม่มีความชุ่มชื้นแล้วนี่ งั้นก็ผลิตน้ำมันออกมาขึ้นมาทดแทนนะคะ โดยเฉพาะคนที่หน้ามันหน้าก็จะสามารถเหมือนแบบผลิตน้ำมันขึ้นมาได้เยอะใช่ไหมอย่างคนหน้าแห้งยิ่งถ้าซับเอาออกหมดอ่ะกว่าจะผลิตออกมาก็แบบ 5-6 ชั่วโมงผ่านไป นั่นก็จะเป็นสาเหตุของการเกิดริ้วรอยได้นะคะ ฟี่ซับต่อ ค่อยๆกดนะคะไม่ปาดนะเพราะถ้าปาดทุกอย่างที่เราลงไว้มันก็จะหลุดนะคะคือแต่งหน้ายังไงมันไม่มีทางแบบ48 ชั่วโมงแล้วคุณจะปล่อยหน้าของคุณทิ้งไว้แบบนั้นนะคะมันจะต้องมีการ touch up มีการซับตลอดถึงแม้ว่าอยู่ในต่างประเทศที่แบบหนาวมากๆเลยฟี่ว่ายังไงก็ต้องมีการแบบฉีดสเปรย์น้ำแร่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ เพราะหน้าเราเนี่ยมันเจอมลภาวะตลอดเนาะมีการขยับอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการทำงานนะคะ ทุกอย่างมันก็ต้องมีการแบบ เปลี่ยนแปลงอะ touch up หน้าแล้วไหนดูซิว่ามีรองพื้นติดมากน้อยแค่ไหนนะคะ นิดหน่อยนะแล้วก็มีความแบบเปียกๆมันๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวให้ลองดูผิวเฮ้ยมันดูกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ แบบฉีดสเปรย์น้ำแร่เพิ่มความสดชื่นอีกสักนิดนึงเนาะ พี่จะลอง touch up ด้วยแป้ง 2 ตัวนะคะ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นของ Laneige ที่เราใช้กันเนาะ ดูว่าแบบมันทำอะไรกับผิวเราได้บ้าง แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะใช้ของ Eclipse นะคะ เผื่อแบบใครที่อยาก touch up ระหว่างวันแล้วแบบเฮ้ยถ้าใช้แป้งตัวอื่นที่มันเหมือนแบบมีทำให้หน้าดูนวลผ่องอะไรแบบนี้มันจะสวยเข้ากันไหมนะคะ เดี๋ยวฟี่จะ touch up โดยการใช้แปรงนะคะ แล้วก็ warm นิดนึงนะคะ ฟี่จะ touch up ข้างนี้แล้วกันนะ ลงไปตรงใต้ตา พี่ใช้เป็นการกดนะคะ ไม่ปัดเนาะ โดยรวมก็คือเฉยๆนะ ไม่ได้ทำให้ดูแบบ ผ่องหรืออะไรก็แค่ว่าหน้าดูแบบว่าไม่มันไม่ฉ่ำ glow แค่นั้นเองนะคะ แป้ง Eclipse ค่ะ แป้งลูกรักของฟี่นะคะ เติมเข้าไปในร่อง Touch up ด้วย Eclipse เนี่ย ดูนวลผ่องสวยมากกว่านะคะ ช่วยตรงใต้ตาฟี่ได้ด้วยอ่ะ แต่ตรงนี้ดูแบบดูไม่ค่อยตื่นครั้งนี้จะดูแบบสดชื่นมากกว่าเนาะถ้าถามว่ารองพื้นตัวนี้นะคะ เหมาะคุ้มค่ากับการที่จะพรีมาไหมยังไม่เข้าไทยเลยนู่นนี่นั่นจะกลัวเรื่องสีอะไรอีกฟี่ว่าควรรอก่อนนะคะ ยิ่งถ้าเกิดเป็นคนที่ผิวมันสุดๆหรือผิวแห้งสุดๆนะ คือถามว่าใช้ได้ไหม มันเป็นรองพื้นสำหรับคนผิวผสมมากกว่า แต่ถ้าเกิดคนผิวมันมากๆ หรือคนผิวแห้งมากๆ อยากจะใช้ฟี่ว่าต้องใช้ควบคู่กับ primer ค่ะ ถ้าเป็นคนผิวมันก็ใช้ primer ควบคุมความมัน ถ้าเป็นคนผิวแห้งก็ใช้ primer ที่เติมความชุ่มชื้นก็ยังจะพอกล้อมแกล้มใช้ไปได้ แต่ข้อเสียของตัวนี้คือรองพื้นมันจะออกเป็นแนว neutral cool tone มากกว่าฉะนั้นคนที่ผิวน้ำผึ้งมากๆ ต่อให้ใช้โทนสีที่มันค่อนข้างเข้มแล้วค่ะ พอระหว่างวันไปมันอาจจะให้ดูหน้าหมอง ข้อดีของรองพื้นตัวนี้นะคะ ส่วนตัวแล้วฟี่ให้เรื่องการติดทนเลยค่ะ ไม่ค่อยติดหน้ากากเท่าไหร่ ไม่ได้แบบเปิดหน้ากากออกมาแล้วเป็นรอยหน้ากากแล้วก็แบบรองพื้นหลุดอะไรเงี้ย ตัวนี้ทำได้ดี ลงไปที่ผิวแล้วไม่หนักหน้า feel เป็นกำมะหยี่สวยเกลี่ยง่ายนะคะ ถ้าพูดถึงรองพื้นเนื้อ matte เนี่ยเราจะนึกถึงความเกลี่ยยากเนาะแล้วก็แห้งเร็วแต่ตัวนี้คือไม่เลยค่ะ ผิวเป็นกำมะหยี่แล้วก็ไม่ได้แห้งเร็วจนเกินไปมีเวลาเกลี่ยมีเวลาปาดนะคะ ข้อเสียของรองพื้นตัวนี้นะคะพี่ว่าหนึ่งละก็หาซื้อยากเนาะตอนนี้ยังไม่ได้เอาเข้าไทยนะคะ แล้วก็พี่คิดว่ามันก็ไม่ได้แบบจะต้อง is a must ที่แบบโอ้ต้องพรีมาขนาดนั้น เพราะว่าพี่ว่ารองพื้นหลาย ๆ ตัวที่บ้านเราขายอยู่อะค่ะ คุณสมบัติก็ไม่ได้ต่างกับตัว Laneige มาก แค่ว่าอันนี้มันก็จะให้ความสบายผิวมากกว่า แต่ในความสบายผิวนั้นมันก็จะมาด้วยความแบบแอบ glow นิดนึงนะ ถ้าเกิดใครเป็นคนหน้ามันหรือต้องการการแต่งหน้าแบบติดทนสุด ๆ รับปริญญาอะไรเงี้ยค่ะ รองพื้นตัวนี้อาจจะไม่ใช่คำตอบที่สุดนะคะ ส่วนแป้งเนี่ยก็สำหรับพี่รู้สึกว่าธรรมดามากเลย ไม่ได้มีเหมือนแบบคุณสมบัติในการเบลอหรือว่าทำให้หน้าดูนวลผ่องขึ้นมานะคะ ก็แบบเซ็ตรองพื้นได้ดีแหละ แต่ถ้าเกิดว่าแบบพี่ใช้ตัว Eclipse ที่อันละ200กว่าบาทหาซื้อได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่กลับจะชอบตัวนั้นมากกว่าเวลาที่เอามา touch up นะ หรือจริงๆ ถ้าเอามาเซ็ตรองพื้นตั้งแต่แรกพี่ว่ามันก็คงได้ผลลัพธ์ที่สวยกว่านี้นะคะ พี่ก็อยากจะแบบรีวิวให้ทุกคนได้เห็นเลยนะคะว่าแบบถ้ามันมาเป็นเซตแล้วมันจะดีมันจะ work ขนาดไหนนะคะ แล้วก็อีกอย่างเรื่องสีเนาะสีก็จะมีความแบบติด neutral ติ่งชมพูนิดนึง ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่เราจะผิวเหลืองเนาะแล้วมันก็จะทำให้คนไทยเราดูหน้าเทาได้ดูหน้าหมองได้ระหว่างวันนะคะ แปรงคุณภาพดี แต่ลงด้วยแปรงอย่างเดียวเราส่วนตัวฟี่ไม่รอดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลงด้วยพัฟ cushion ลงด้วยพัฟฟองน้ำอะไรพวกนี้ Beauty Blender ฟี่ว่าน่าจะสวยกว่า ฟี่ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ทนกระแสไม่ไหวนะ ตอนนี้ที่เกาหลีกระแสก็เริ่มมาแล้วนะคะ กับรองพื้นตัวนี้คิดว่าอีกไม่นานก็คงจะเข้าไทยกัน แต่ว่าโดยสถานการณ์ล็อกดาวน์แบบนี้โควิดเนาะการขนส่งพวกแบบคอลเลกชันต่างๆ มันก็จะมาช้าลงนะคะ แล้วก็ดูคลิปผ่านทางนี้ไปก่อนฟี่ก็พยายามอยากจะเหมือนแบบ อยากให้ทุกคนเห็นภาพจริง ๆ ว่าใช้แล้วมันเป็นยังไงมันดีจริงไหมมันคุ้มค่ากับเงินไหมเนาะในยุคนี้เงินก็เราต้องใช้อย่างคุ้มค่าที่สุดใช่ไหมคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ได้นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ฟี่ได้ หรือถ้ามีคำถามอะไรนะ ก็สามารถถามทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย